ฝรั่งทำเองแล้วนะคะทำให้แล้วอะ โอ้โหสองชิ้นเลยเหรอ โอ้ double เลยเหรอลูก ว้าวนะคะก็ยัง ว่า
Dat zijn er veel.
อันนี้ één voor één
Dat zijn er veel.
อันนี้ของฝรั่งน้อยนะคะไม่เอาผัก
Double burger.
Double burger
Het is een Big Mac.
Big Mac เลยเหรอ
Een Big Mac.
ดูหน้าคน Big Mac หน่อยเด้หันหน้ามาหน่อย Big Mac โอ้ยโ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 ย โอ้โหดูเขาทำ มันเกินไป โอ้โหไม่เอาชีสอ่ะ
Dat is geen.
อ่ะเยี่ยมหวาน อันนี้ของคุณพ่อนะคะเสร็จแล้วก็ จัดการเคลียร์ตัวเอง อ่าอันนี้ใส่แตงเปรี้ยวลงไปด้วย อ่าอันยันนะคะหอมหัวใหญ่ อ่า เสร็จแล้วนะง่ายๆวันนี้ <laughs> อันนี้ของป๊าป๊าเขานะคะ
Niet, wacht, zal ik open doen, want...
เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ลูกอื ม
Ik weet ook niet hoe dat op te doen.
อันนี้หน้าตาของเจ้านี้
Pa,
อ่าใส่ชีสด้วยนะคะ
pa, pa, wou je geen Big Mac maken?
พ่อลูก จัดการตัวเองสองพ่อลูกนะ คะ
Wou je geen Big Mac maken?
อลิสมาร์กเลยค่ะ
Want een Big Mac heeft toch zo twee, twee vlees.
อ่า ฝรั่งเรียกโบยากเด้อกินข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้อ่ะนี่
Oh. Met een normal onion
อ่าขนมข้าวเหนียวปิ้งฝรั่งนะฮะอ่าชี
burger, onion burger. Mm.
ส
Ga je ook kaas willen?
Dat is toch te veel?
Smakelijk papa en Maxime
Wil je ook kaas? Mm.
อ่ะไม่อุ่นร้อนเหรอลูกหนูก็มาอุ่นร้อนนิดนึงเข้าไมโครเวฟ โอเคปล่อยให้เขากินกันนะคะพอละแค่นี้พอลูก เรียบร้อยจ้าอลิส smakelijk papa alsjeblieft
Smakelijk.
Maar dat gaat wel zelf smelten.
อ่ะยะ
Dat gaat zelf smelten, dat vlees warm.
โอเค <laughs> คักหลายเด้อ อันนั้นอันนั้นอันนั้นหันหน้าขึ้นสิ <laughs>